สวัสดีครับ พบกันกับ The Bridge Channel กับเรื่องราวของฟุตบอล วันนี้ขอนำเสนอกองกลางคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บรูโน่ แฟร์นันด์ส บรูโน่ แฟร์นันด์สเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของแมนยูที่ขาดหายจากทีมจนทำให้ทีมขาดตัวสร้างสรรค์เกม โดยแมนยูในระยะหลังขาดตัวบัญชาเกมตรงกลางสนาม ขาดตัวปั้นเกม ขาดตัวสร้างสรรค์โอกาส แต่แล้วการเข้ามาของบรูโน่ แฟร์นันด์สมีส่วนสำคัญช่วยยกระดับทีม โดยมีสถิติยืนยันว่าบรูโน่ แฟร์นันด์สช่วยยกระดับทีมมากขึ้นจากที่เขาย้ายมาในช่วงตลาดหน้าหนาวมกราฤดูกาล 2020-2021 บรูโน่มีส่วนสำคัญทั้งยิงทั้งจ่าย โดยยิงไปทั้งหมด 22 ประตูกับ 13 แอสซิสต์ ช่วยให้ทีมรั้งอยู่รองจ่าฝูงในเวลานี้ ก่อนจากไปหากผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยครับ และเพื่อเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ